สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋อีกเช่นเคยนะคะ กับเก๋โปรโมชั่น Isuzu นี่เลยค่ะ เก๋อยู่กับ Space Cab นะคะ เป็นรุ่น L Auto นะคะ ราคานะคะที่เป็น Euro โฟร์นะคะ ก็ยังมีรถให้ลูกค้าอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ในส่วนของ Euro ไฟว์นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ คันนี้ที่เก๋มารีวิวให้ดูนะคะ มีชุดแต่งนะคะ เป็นชุดของ S Sporty แต่งแบบนี้สวยๆไปเลยนะคะ แต่งให้ฟรีเลยนะคะ สำหรับในรุ่นของตัว Space Cab L Auto นะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ ตรงไหนที่แต่งเป็นชุด S Sporty บ้าง เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังนะคะ มีการเป็นชุดครอบนะคะของตัว S Sporty นะคะทำเป็นดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยของสีตัวรถนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับชุด S Sporty ชุดนี้นะคะ ในตัวของตะแกรงด้านหน้านะคะ ที่มีช่องขนาดใหญ่นะคะ ก็ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ในชุดของเอ่อกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ เป็นดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็มีขีดด้วยสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวไฟในรุ่น L นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ มีให้ไฟเลี้ยวนะคะ ก็อยู่ในตัวโคมเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะคะ ในสำหรับในรุ่นของเกรด L Auto นะคะ แม็กนะคะ เป็นแม็กสิบหกนะคะ ก็เป็นลายก้านสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวของไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ด้านข้างนะคะก็มีคำว่า Space Cab นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของ S Sporty นะคะ ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นชุดครอบนะคะของ S Sporty นะคะ ตัดด้วยดำด้านนะคะ อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มติดตั้งแล้วนะคะ มือเปิดนะคะของตัว L Auto นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งเป็นสเกิร์ตของ S Sporty เหมือนกันนะคะ ทั้งชุดนะคะ ก็รอบคันเลยนะคะ พร้อมด้วยของตัวสปอยเลอร์นะคะ ตัดเป็นสีดำนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วยนะคะ ด้านท้ายก็สติกเกอร์นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบสามสเต็ปสวยงามเลยนะคะ มือเปิดด้านฝากระบะท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมด้วยกล้องถอยให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในตัวของ L Auto มีกันชนท้ายมาแล้วนะคะ คันนี้เอาออกนะคะ เพื่อติดตั้งเป็นสเกิร์ตของตัว S Sporty นะคะ พร้อมด้วยฟินนะคะ สีดำนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ในรุ่นของ Space Cab L Auto นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดขีบด้วยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งภายในทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมด้วย ตัว เก็บของนะคะ ตรงคอนโซลให้ด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะ คอนโซลก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ Bluetooth ได้ด้วยนะคะ ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ มีให้ หนึ่ง จุดนะคะ ในตัวของ แอร์นะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ เป็นหมุนนะคะ เกียร์ ออโต้ หก สปีดนะคะ มีระบบช่วยนะคะ ลงทางลาดชันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบยูรีเทนนะคะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ในตัวของ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ดูนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายเลยนะคะ ไฟนะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ที่โอบกระชับนะคะ กับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ ถุงลมนะคะ มีให้ สอง จุดค่ะ กุญแจนะคะ ในรุ่นของ L Auto ก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ให้ถึง สอง ดอกเลยค่ะ ชอบไหมคะสำหรับชุดแต่ง S Sporty กับ Space Cab L Auto คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะในรุ่นนี้นะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์อาชีพนะคะ ก็สอบถามทักทายมาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่น Isuzu เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ